สื่ออารมณ์สื่อ gossip นะเขาประโคมข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยค่ะก็ส่งตัวแทนไปคุยกับโอลี่วัตกินส์นะคะอยากได้มาร่วมทีมของแอสตันวิลล่านะ
อืม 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 ครับ
คือตลาดเดือนมกราคมเนี่ย เอ่อเป็นไปได้ไหมว่าจะมาอะไรเงี้ยโดยบอกว่าทางผู้อำนวยการด้านกีฬาของอาร์เซนอลเนี่ยเอดูเนี่ยนะคะเปิดฉากเจรจากับเอเจนต์ของวัตกินไปบ้างแล้วเป็นการสอบถามในเบื้องต้นแต่ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอแบบเป็นทางการแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะอันนั้นอันนั้นคือสื่อเป็นแบบ
อืม ครับ
gossip นะทีนี้ บี บี ซี รายงานบอกว่าวิลล่าเองกำลังอยู่ระหว่างการพูดคุยกับสัญญาฉบับใหม่กับวัตกินส์
อืม
โดยจะเสนอสัญญาระยะยาวให้กับนักเตะก็คือตอนนี้วัตกินส์เหลือสัญญาอีกเอ่อประมาณปีสองปีก็คือหมดเดือนมิถุนาสองพันยี่สิบห้านะคะก็เตรียมที่จะเหมือนกับว่าเสนอเซ็นสัญญาใหม่ออกไปทีนี้ก็ต้องรอดูว่าจริงหรือเปล่า
อืม อืม ครับ ครับ อืม
อืม
นักเตะคนนี้นี่ผมเห็นแวบแรกตอนเล่นให้กับวิลล่า
อืม
ผมนึกว่าเฟร์นันโด ตอเรสอะ
โอ้
วิธีการเล่นบอลของเขามัน
วิธีการเล่นบอลใช่ไหม
โอ้ มันคล้ายๆวิ่งหลังตรงๆ เก่งแน่นอน
อืม
และเห็นไหมฮะว่าอาร์เซนอลเขาจะค่อนข้างซื้อตัวในพรีเมียร์ลีกง่ายเพราะว่า
อืม
location เขาดีไง
ใช่ไง
เขาอยู่ลอนดอน
อยู่กลางใจกลางเมืองถึงแม้ว่าฝนจะตกบ่อยแต่ก็ลอนดอนน่ะใช่ไหมล่ะ
อ่า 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 เนี่ยเห็นไหมซื้อตัวในพรีเมียร์ได้เต็มเลย แล้วก็ทีมตัวเองผลงานดีไง
เราอะชอบอยู่แบบชานเมืองไง
ภาคเหนือไง คันที่ไซส์ไง
เราชอบกันที่ไซต์ไง